สยบข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่านายกรัฐมนตรีเตรียมปลดผู้ว่าธปท.นะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีนัดหารือพูดคุยกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุยกันด้วยดีไม่มีความขัดแย้งและย้ำด้วยว่าหลังจากนี้จะพูดคุยกันให้บ่อยมากขึ้นเพื่อนำไปสู่การทบทวนนโยบายเพื่อประชาชนค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังหารือร่วมกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.โดยระบุว่าเป็นการหารือกันในฐานะผู้บริหารองค์กรสูงสุดมีการรับฟังความคิดเห็นกันเป็นธรรมดาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมในทุกเรื่องนโยบายอะไรที่รัฐบาลกำลังจะทำก็มารับฟังความเห็นพร้อมรับฟังข้อมูลข้อเสนอของธปท.คุยกันด้วยดียืนยันไม่มีความขัดแย้งต่อกันและหลังจากนี้จะมีการพบกันอย่างต่อเนื่องโดยอาจมีการนัดหารือกันอีกภายในอีก 2-3 สัปดาห์หรืออาจจะเร็วกว่านั้นรวมทั้งคงจะมีการต่อสายโทรศัพท์พูดคุยกันบ่อยขึ้น ขณะที่การหารือกันในครั้งนี้เชื่อว่าจะนำไปสู่การทบทวนนโยบายทั้งในส่วนของรัฐบาลและธปท.เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ในฐานะที่ธปท.เป็นผู้ดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงินของประเทศเมื่อตนนายกรัฐมนตรีเชิญมาก็จะต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นอย่างแน่นอน นายเศรษฐายังกล่าวด้วยค่ะบอกว่าตนกังวลทุกเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องของประชาชน ส่วนข้อเสนอแนะของธปท.ก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ก็พูดคุยกันด้วยเหตุและผลซึ่งการพูดคุยในครั้งนี้ยังไม่มีประเด็นนำไปสู่การปรับนโยบายที่รัฐบาลเคยพูดไว้